สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแหนมซี่โครงหมู ในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เราก็จะเอาหมูมาบี้ค่ะ ให้แยกตัวออกจากกันไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ จะได้สุกทั่วถึงค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใส่ลงในหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะ ใส่แล้วก็ กระจายให้หมูไม่ทับกันนะคะ ความร้อนจะได้ทั่วถึงจะได้สุกทั่วค่ะ ไปค่ะ เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันเลย เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ 180 องศานะคะ เวลา 20 นาทีค่ะ ครบ 20 นาทีแล้วค่ะ มาดูกันค่ะ สีสวยน่ารับประทานเลยค่ะ จากนั้นก็พลิกด้านนะคะ แล้วก็ ทำต่อเลย แต่ค่ะลดลงมาเหลือแค่ 15 นาทีค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วค่ะ เป็นไงคะ แหนมซี่โครงในหม้อทอดไร้น้ำมันของเรา น่ากินมากเลยค่ะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปกินกันเลย